นี่อีกมุมหนึ่งนะฮะของร้านอาหารริมน้ำคาม ริมน้ำคานนะครับ ก็ จะขอสรุปทริปพอสั้นๆรวบพร้อมค่าใช้จ่ายพอสังเขปนะฮะ ก็เริ่มต้นจากกรุงเทพของวันที่ 4 นะครับ เป็นคืนวันพฤหัสที่ 4 นั่งรถ สยามเฟิร์สทัวร์มาตกคนละ 804 บาท ก็มาลงที่เชียงของเช้า นั่งรถออกประมาณทุ่มหนึ่งมาถึงเชียงของประมาณ6-7 โมง 6 โมงเช้า ก็กินข้าวแกงที่อาหารพื้นเมืองไปกับ 3 อย่าง อาหารกับตักใส่ถ้วย 3 ถ้วยข้าว 2 จาน เพื่อเข้าห้องน้ำแปรงฟันด้วย อันนั้นก็หมดไปประมาณ 150 บาท นะครับ ต่อรถเมล์เพื่อจะมาที่ด่านรถเมล์แดงคนละ 10 บาท มาลงสี่แยกทางเข้า ต่อรถตุ๊กๆอีกคนละ 50 บาท
50 บาท
เข้าด่านนะฮะ เข้าด่านที่เชียงของ ข้ามไปฝั่งลาวเนี่ยก็ใช้รถของบขส.
บขสคนละอีก
อีกคนละประมาณ 35 บาท
35 บาท
นะครับ ข้ามไปนิดเดียวก็เข้าฝั่งลาว ฝั่งลาวก็ผ่านด่านไปก็คิดค่าธรรมเนียม ไอ้ค่าธรรมเนียมน้ำร้อนน้ำชาหัวละ 40 บาท เพื่อความรวดเร็ว ผ่านไปนะฮะ ก็ไปนั่งรถสกายแล็บรถสำล้อตุ๊กๆอะฮะ
ก็ไป
ไปในสายใต้ใหม่
ใน ของ
ขนส่งสายเหนือของห้วยทราย
ห้วยทราย
แขวงบ่อแก้ว
คนละ
จากห้วยทรายคนไปคนละ 100 บาท ซึ่งไม่ไกลเลยก็เป็นค่าธรรมเนียมโดนฟันไป นะครับ ซื้อตั๋วซึ่งจะไปผมจะไปอุดมชัยมันออกไปแล้ว 9 โมงเราไปไม่ทัน ก็เลยซื้อตั๋วไปเที่ยวเที่ยงครึ่ง ซื้อตั๋วไปหลวงน้ำทา
เพื่อจะไปต่อรถอุดมชัย
ตกแล้ว เพื่อจะต่อรถไปนู่นเลยเดียนเบนบูเลยไม่ต้องไปต่อรถอุดมชัยไปต่อรถที่หลวงน้ำทาได้ นั่งรถไปก็ประมาณที่เป็นเงินไทยผมเอาคร่าวๆนะต้องเป็นตัวเลข300 บาท คนละ 300 บาท ก็ไปที่แขวงหลวงน้ำทาไปถึงประมาณบ่ายๆเย็นๆนะ 4 โมงหาบ้านพัก ก็ได้ที่พักคืนหนึ่ง400 บาท นะฮะไม่มีแอร์เพราะอากาศหนาวเย็นสบาย ก็มากินเป็ดปิ้งเป็ดนะกินปิ้งเป็ดกิน ปิ้งเป็ดกินปอเปี๊ยะกินอะไรหลายๆอย่างเบียร์อีกหลายขวด
เดี๋ยวก่อน ไอ้ที่เราไอ้ต้องจ่ายค่ารถจากบขสเข้ามาอีกคนละ80เอ้ยคนละ50
จาก
บาท
จากบขส.ของหลวงน้ำทา มาโรงแรมมาในตลาดอีกคนละ50 บาท
มาโรงแรม เพราะว่าอันนี้คือมากันหลายคนคนละ 50แต่ถ้ามากันสองคน
ใช่ คนละ50 บาท คนละ 100ครับ
คนละ 100อันนี้
ก็คนละ50 บาทมาหลายคนกับพวกฝรั่งเขา
ก็เดินหา
เดินหาโรงแรมห้องพักห้องแรกก็รู้สึกจะ
ห้องพัก 400
400ห้องที่2ผมจำได้แล้วมันถูกไปหน่อยก็ประมาณ 320ก็โอเคก็ห้องนั้นนะฮะแล้วก็ตรงข้ามตลาดซึ่งเป็นตลาด
320
ที่เป็นคล้ายๆ
เป็น
ร้านอาหารหลายๆร้านรวมกันอยู่ในตลาด
เป็น เหมือนตลาด market ตอนเย็น
เหมือน market ตอนเย็นมีปิ้งย่างมีขนมจีนมีส้มตำ
เขาเรียกตลาดค่ำตลาดค่ำ อืม
มีเบียร์มีสารพัดอย่างขายก็โอเค
แต่อาหารถูก
อาหารถูกอร่อยครับปิ้งเป็ดตัวหนึ่งทั้งตัวเลยนะ120
อืม
ผมอยากกินอย่างอื่นหลายๆอย่างก็เลยซื้อครึ่งตัว60 บาทคิดเป็นเงินไทยนะครับ
แล้วเราซื้อหม
แล้วหมู
สามชั้น
สามชั้นหมูกรอบย่างอีก
อ่า
60 บาทคิดยังไงเนี่ย
แล้วเบียร์ขวดเท่าไหร่ที่นั่น
เบียร์ตกละขวดหนึ่งประมาณเท่าไหร่อะ เหรียญหนึ่ง3-40 บาท
ขวดหนึ่งนะ
ขวดใหญ่40 บาท
ขวดใหญ่ 40แต่ที่นี่ถูกกว่านะ
10 พัน
ที่นี่ถูกกว่า
ที่นี่ที่12,000มีสถานที่ท่องเที่ยว
อ่า
12,000นั่น10,000 40 บาท นะครับ
แล้ว
ก็ แล้วก็กินอาหารตรงนั้นก็
เสร็จเรียบร้อยมีต่อ
เสร็จเรียบร้อยก็ไปต่อที่เทคที่ผับก็ไปนั่งกินก่อนที่จะเข้าผับ ก็กินอาหารกินเบียร์ไปพอได้ครึ้มๆอากาศนี่ งมๆก็ไปดูสาวๆในนั้นวัยรุ่นทั้งนั้น
มีแต่วัยรุ่นเลยเราแก่ที่สุด
วัยรุ่นตอนแรกจะพาท่านโจ้ไปเต้นบัสตลกมันไม่มีก็เลยเข้าไปในนั้น ก็โอเคก็ชิลๆเบียร์ขวดก็ขวดหนึ่ง พอๆกันแพงกว่ากันสัก20 บาทมันขวดประมาณ60 บาท ก็ผมสรุปรวมคืนนั้นก็โอเคได้กินได้เที่ยวได้นอนพักผ่อนคืนนั้นหมด
800 บาท
800 ถึง 1,000อ่ะไม่แน่ใจนะครับ
ถือว่าสองคนนี้คุ้มไหม
ถึง เที่ยวกรุงเทพไม่ได้เที่ยวกรุงเทพไม่ได้เลยกินเยอะๆอย่างนี้แล้วกิน2-3ที่อย่างนี้ไม่ได้
อืม แต่มันเหนื่อยอยู่อย่างเดียวคือเหนื่อยกับเรื่องของการเดินทางการนั่งรถ
อันนั้นของธรรมดา backpacker มันการนั่งรถเป็นวันๆของธรรมดา
แล้วเรากลับ็เข้านอน
ถือว่าเป น main หลัก
เข้าไปนอนก็ประมาณ
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนเดินกลับ
เข้า เดินกลับไม่ห่างไม่ถึง
ประมาณ300 เมตร
300 เมตร400 เมตรเดินกลับเมาเดินกลับนอนหลับสบายตื่นเช้ามา ไป ซื้อตั๋วที่เรียกรถไปขนส่งสาย
คนละ
ขนส่งของเขา
คนละ 80
คนละ 100
คนละ 80คนละ80เขาลดให้160
คนละ100ลดให้80 160ในฐานะคนไทย
อืม อืมเขาจะบอกฝากความคิดถึงให้กลับไปเที่ยวกับเขาอีก
ก็ไปขนส่งตีตั๋ว จากหลวงน้ำทาไปหลวงน้ำทาฝั่งลาวนะฮะของประเทศลาวไปเดียนเป็นฟูข
ของเวียดนาม
อง เวียดนามตั๋วมันตกแล้วประมาณ400กว่าบาทต่อคน 420หรืออะไรเนี่ยคิดเป็นเงินไทย
อ่า
ก็ไป ขึ้นเขาลงห้วยตุกุเลงกุเลงกุเลงโอ้ยรถก็มินิบัสไม่มีแอร์นะฮะก็ขนของท้ายรถนี่เต็มไปหมดหลังผมเนี่ยมีแต่ของ
ขึ้น เขาลงห้วยเล็กเล็ก โอ้โห มีขวดเป๊ปซี่
มีขวดเป๊ปซี่มีพัดลมเป็นกล่องๆ 10 กล่องมี
ซี่สไปซ์โซดา ไวตามิล
ไวตามินเป็นขวดๆโอ้เยอะแยะ ไปนู
จนถึง
่ นเกือบครึ่งทางอุดมชัย
ครึ่งทางครึ่งอุดมชัย
เลยไปสัก5 กิโลเมตรรถเกิดอุบัติเหตุ
อืม
เราก็ปลอดภัยดีเราไอ้ตรงนั้นเราจะไม่เราคิดว่ารถตกหลุม
ตอนเรา ก็นึกว่ารถมันตกหลุม เราก็นึกว่ารถตกหลุมตอนแรกก็
แต่จริงๆรถมันตามกันแต่ตรงนั้นเราไม่รายละเอียดอันนั้นเราต้องไปคุยกันเป็นกลุ่มๆกันไปนะครับเดี๋ยวมันจะขัดกับทริปที่เราเดินทาง
เออ ไม่อยากจะ เออ เออ มัน เราปลอดภัยดี
ก็มีรถมินิบัส มินิบัสมาจาก หลวงพระบาง
เวียงจันทร์มาจาก
หลวงพระบางเดียนเบียนฟูซึ่งกำลังมาแต่เขากินข้าวอยู่อุดมชัยก็รอประมาณชั่วโมง2
มาจากหลวงพระบาง
ชั่วโมงอ่ะ
อืม
มาก็อัดกันไปเต็มรถ ก็ถามไอ้รถคันที่เกิดอุบัติเหตุเขาบอกว่าเอาปีเนี่ยปีคือตั๋วเนี่ยยื่นให้มันก็คือเอาไปต่อแล้วขึ้นได้เลย แต่ผมก็กะในใจอยู่แล้วล่ะว่าเดี๋ยวต้องโดนฟันอีก
โดนไปคนละ300
ก็โดนไปคนละ300เท่ากับทิปซื้อตั๋วไป700โหดมาก
แต่งานนี้ก็ถือว่า300ก็คุ้มจากระยะทางถนน
ครับ ครับ
ข้ามด่าน ลาวแล้วก็ข้ามด่านเวียดนาม
เวียดนาม
ต้องไปเสียเงินอีกคนละ
เสียเงินอีกด่านลาวก็อีก
สี่คนละ20
80คนละ80คนละ 40คนละ40หมื่นเหรียญไงเอ้ยหมื่นกีบอ่ะ 40 80เข้าด่านเวียดนามไม่เสีย
โอ้ อืม
นะครับก็ไป จนถึงเดียนเบียนฟูประมาณทุ่มสองทุ่ม
2 ทุ่ม
สองทุ่มแต่ผมมีที่พักซึ่งโหลดในเว็บไซต์ไปอยู่แล้วข้างขนส่งข้างๆ ก็ไปพักได้คืนละ300นะ
300 300
300ไม่มีแอร์อากาศเย็นเย็นเย็นสบาย Wi-Fi แรงแรงเน็ตแรงมาก
Wi-Fi Wi-Fi แรง 27777777 นะครับ
แรงมากแล้วก็อาบน้ำท่าออกมากินข้าวฝั่งตรงข้ามก็ไม่ร้านที่เคยโหลดมามันเปลี่ยนแปลงไปหมด
อ่า ก็ อืม
ก็กินข้างๆก็โอเคก็เอารูปถ่ายเขาดูที่โหลดมาในโทรศัพท์ ก็มีหมูจิ้ม
หมูไส้หมู
ไส้หมูยำไส้หมูลวกยำแล้วก็ลวกเฉยๆแล้วก็
ไส้หมูลวก ลวก
ผัดเต้าหู้
ผัดเต้าหู้
สามอย่างเขาก็ดีเรายังไม่ทันถามก็เขียนให้เลยว่าสามอย่างเนี่ย200,000 ดองก็200,000 ดองก็ประมาณ300 บาท
ก็ถือว่าวันนั้นเบียร์หมดไปอีก5
คือ
ขวด
เบียร์อีก5 ขวดเบียร์ขวดละ 15,000เขาบวกนิดหน่อยเพราะก็ต้องไปซื้อ
เบียร์ เป็นเบียร์ของเวียดนามขวดประมาณเท่านี้
เบียร์ของเวียดนามเบียร์ฮานอย
เบียร์ฮานอย
ก็มื้อนั้นหมดไปอีกประมาณ500 กว่าบาท ก็กลับที่พักนอนพักผ่อน
อ่ะข้าวมาแล้วไม่เป็นไร
มีน้ำปลาป่ะ
ก่อนกินคุยต่อ
น้ำปลา
ก่อนกินคุยต่อก็ได้
ข้าวมาแล้วเดี๋ยวคุยให้จบเลยอ่ะ ก็ พอไอ้นั่นปุ๊บเราก็ไปจองตอนเย็นก็อาบน้ำท่าผมก็ออกไปจอง
ตอน กะว่าจะเดินทางเช้า
กะจะเดินทางเช้า7 โมงเช้าใช่ไหม
อ่า แล้ว
ก็ไป
มีเซอร์ไพรส์อยู่สองอย่างข่าวดีกับข่าวร้าย
ว่ามา ข่าวดีกับข่าวร้ายข่าวดีก็คือข่าวร้ายก่อนท่านโจ้เขาเอาข่าวร้ายก่อนข่าวร้ายคือตั๋วตอนเช้าไม่มีที่มันขึ้นป้ายบอร์ดไว้นะ
อืม
7 โมงเช้าไม่มี ข่าวร้ายก็คือรถไม่มี7 โมงเช้า
ให้ผมตื่นตั้งแต่ตี 5
ตื่นตั้งแต่ตี 5ข่าวดีก็คือมันมีรอบ5 โมงเย็น
5 โมงเย็นอืม
6โมง 5 โมงเย็นน่ะนะไป เดียนเบียนฟูซาปา755,000 ดองคิดเป็นเงินไทยก็700 กว่าบาท
อืม
แต่รถไอ้ sleeper bus นะ
เราได้ที่นอนอย่างดีหนึ่งกับสอง
เราได้ที่นอนติดกัน1กับ2ด้านหน้าก็ดีโอเคเที่ยวไปนี่ดีแต่เสียว
แต่เสียวนะ โอ้
เอาพักไว้แค่นี้ก่อนนะ
อ่ะต่อให้จบเลยดีกว่าเพราะว่าพอ
ละอ่ะ พอตอนเย็นได้ขึ้นรถได้อะไรเรียบร้อยหมดรถเป็นรถบัสนอนนะฮะ sleeper bus นอนนะเตียงคู่ด้านหน้ากันไป แต่ในรถเนี่ยอัดด้วยคนแต่กับพื้นนี่นอนเต็มเหมือนหมูอ่ะ
ตอนแรกก็คิดว่า
เออ
ตอนแรกก็คิดว่ามันเอาแค่เท่าที่นอน
เท่าที่นอนแต่นี่มันอัดซะ
โอ้ มันอัดยังกับรถหมูเลย
อย่างรถหมูคนแล้วก็ลายทางมันก็จอดใครรับมันก็ขึ้นมานอนนอนนอน
นอนนอนนอนทับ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 
ทับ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 และไอ้คนขับรถมันไอ้คนรถเขาจะมีเปลี่ยนกัน3-4คนทั้งคนขับสองสามสองคนเด็กรถด้วยอะไร มันจะนอนมันก็มาดึงผ้าห่มเราไปเราบอกเฮ้ยไม่ให้ถ้าโจ้เขาใจดีเขาบอกให้มันไป
เออ
เราก็เหลือผ้าห่มผืนเดียวถ้าโจ้บอกให้มันไป
ป๋านอนทับคนทั้งคืน
โอ้ยอย่างเงี้ยไปต่างประเทศก็ไม่ต้องให้
แต่ก็อันนี้คือเขาเรียกว่า backpack แบบว่า ได้อรรถรสได้เห็นวัฒนธรรม
อ่า ได้แล้วก็
ว่า
ขึ้นเขาลงห้วยถนนขรุขระมันยิ่งกว่าโลกข้ามคานอีกโอ้โห
บ้านเขา บ้าน วัฒนธรรมบ้านเขามันเป็นอย่างนั้นคือเขาไม่ถือ
อืม อืม
เดินข้ามหัวกันก็ไม่เป็นไร
เออ ก็ใช่
เดินเหยียบหมอนกันก็ไม่เป็นไรแต่บ้านเราไม่ได้นะ
อืม แต่ผมถือวัฒนธรรมก็นะผมลงมาผมเหยียบหัวผู้หญิงคนนั้นแหละเหยียบไปทีนึงแล้วเขานอนอยู่เขาคุมโปงผมไม่รู้ผมลงมาจะเข้ามันไม่ได้เข้าห้องน้ำหรอกพอสักพักไปนานๆก็แวะข้างทางยิงกระต่ายข้างถนนผมก็เหยียบตัวมันอีก
แต่เรา เออ แต่เขาก็ไม่ว่ากัน
คือเราขอโทษมันเพราะว่าเราไม่รู้นี่มันห่มผ้าห่ม
เออ อืม
มองไม่เห็นน่ะ
แต่ก็โอเคสนุกดีไปถึง
นะ อืม อืม
ขึ้นรถ
อืม
นี่เนี่ย จุด จุดหนึ่งคือไปถึงตอนตี
อ่ะก็
5
ตอนตี 5
โคตรหนาวเลย
โคตรหนาวเลยลงตรงสามแยกทางเข้าอืม
หมอกหมอกก็ ลงเยอะ
ขออนุญาตกินข้าวก่อนแล้วนะ
น้ำตกก็เยอะ
อืม
ไอหมอก
อืม
ไอหมอกก็ลงเยอะ
ยัง
มืดก็มองไม่เห็น
ไม่เห็น
นะ
ต้องหาไฟฉายกัน
ให้พาเดินอีกเกือบกิโลเกือบ2
อืม
กิโล
เดินไปโรงแรม
จากสามแยกเข้า
สามแยกถนนใหญ่
ที่จะไปลาวไก่ ใช่ไหม
เราไปห่างไป30 กว่ากิโล
แล้วก็เราลงก่อนแล้วเดินเข้าไปที่ซาปาอีกประมาณเกือบ2
ลงมา
กิโล
ใช่ใช่
โอ้เดินไปกับฝรั่งอีกประมาณ7-8 คน
7-8 คน
นะครับเราแต่เรามี
มืดมืดหมอก
มันมืดมองไม่เห็นแต่
หมอกค่อนข้างเยอะมาก อืม
เรามีจุดหมายใน GPS มือถือว่า
อืมก็ไปโรงแรมนี้
เราจะไปโรงแรม
โรงแรมห้องห้า
ห้อง
ห้องห้า
ห้า ห้องห้านี้ ก็ถือว่าไปถึงจุดหมายโรงแรมยังไม่เปิดยังล็อกประตูอยู่เลย
ยังล็อกประตูไปยืนเฝ้า
ไปถึง6 โมง6 โมง
แต่ขาไปบนรถเดินภูซาปาก็ขึ้นเขาลงห้วยก็ไม่ตื่นเต้นอะไรนะขาไป
กว่า ไม่อ๋อแต่ว่าหลับตลอด
หลับตลอด
เพราะว่าที่เรามานั่งรอตั้งแต่
อืม
เที่ยงจนถึง5 โมงเย็น
5 โมงเย็น
นั่งรอที่โรงแรมที่พัก
รอ ที่โรงแรมอืม
นี่คือเป็นรสชาติในการนั่งรอคอย นะ
อืม
โอเคไปถึงที่ ซาปาแล้วเป็นไงอากาศ สดชื่นไหม
อากาศโอ้โห
โอ้สิริศักดิ์ถอดเสื้อเลยนะ
เย็นแบบ
ฮะ
เย็นแบบ
สิริศักดิ์ถอดเสื้อ
ประมาณ ผมดูอากาศไปมันบอก
ลบ
วันที่ไปไม่ลบ4 องศาถึง7
4 องศาก็ถือว่า
ผมก็ดูนั่นแหละก็อยู่ระหว่าง5 ถึง 6อ่ะแต่ตอนเช้าน่าจะ5
อ่า
หรือ 4อ่ะ
อืม
ตอนเที่ยงอ่ะน่าจะ6 หรือ 7ตอนเย็นก็5 หรือ 4วันแรกนะฮะ ก็เดี๋ยวคอยติดตามดูจาก ในรูปใน
ในรูปต่อแต่
คลิป อันนี้พักก่อนดีกว่าท่านโจ้จะได้กินข้าว
ไม่เป็นไรคุยคุยคุยไปเรื่อยๆก็กินไปด้วยคุยไปด้วย
เรากินมันไม่เสียมารยาทอ่ะ
ไม่เสียอันนี้เราแบ็คแพ็ค
หิวข้าว
อะไรเพิ่งกินมา
ไม่ได้กิน
ข้าวเหนียวก็กินมาหมูปิ้งก็กินมา
ไม่เคยกินข้าวเลยกี่วันกี่วันแล้วไม่ได้กินข้าว
หมูปิ้งก็กินข้าวเหนียวก็กิน
กินแต่ข้าวเหนียว กินข้าวเหนียวกับเฝอกับอาหารเวียดนาม
โอ้ นะ
วันนี้กินข้าว
กินไปเถอะเห็นไม่เป็นไรผมไม่ค่อยกินข้าวในการเดินทาง แต่เราไปถึง ซาปา เสร็จเรียบร้อยก็เข้าห้องพักนะห้องพักก็ถือว่า ถ้าพูดถึงว่าป๋า หาห้องพักได้ถูกมากนะครับ300 บาท
สามมันจริงๆเนี่ยเฉพาะที่เนี่ยนะฮะมัน7 เหรียญ ดอลลาร์นะ US ถ้า7 เหรียญมันก็แค่200 210 บาท220แล้วแต่อัตราแลกเปลี่ยน
อืม
แต่เขาบอกว่าเราสองคน เขาขอ10 เหรียญ ตอนแรกเอาตอนแรกเลยพอเข้าไปก็บอก10 เหรียญ เราบอกไม่ใช่ เราบอกว่ามันที่เราดูมามัน7 เหรียญเขาบอก7 เหรียญมันคนเดียว
อ่า
สองคน10 เหรียญก็โอเคก็ถูกต้อง10 เหรียญนี่เป็นเงินไทย300ก็โอเค
อืม
เน็ตแรงห้องใหญ่กว้างขวาง
ที่นอนสองที่นอนผ้านวมก็โอเคผมอุ่น
ชั้น 3 ก็โอเค ชั้น 3ดูวิวได้
แต่ ชั้นสามดูวิวแต่ว่ามันความชื้นเยอะมาก
ความชื้นเยอะมากเยอะมากๆผ้าเพิ่มชื้นหมด
นะครับถ้าไปก็ หนึ่ง เสื้อผ้านี่อยากให้หนาๆนิดนึง
อืม
นะครับไม่ใช่ว่าเสื้อบางๆนี่ไม่ work ไม่ work ไม่
อืม
ผ้าเสื้อผ้าไม่มีว่าได้แห้งนะอยู่ที่นั่นนะ
อืมใช่
แล้วก็ไปอยู่ที่นั่นได้
เอาเสื้อผ้าที่มันไม่อมน้ำอ่ะ
อืม
เอาเป็นกันลมไนล่อนหรือเป็นผ้าอะไรที่มันไม่ชื้นอ่ะ
อืม
เนาะ
ก็โอเคก็ไปถึงปุ๊บก็พาไปกินเฝอตอนเช้า
อืม เฝอตอนเช้าในตลาด
ก็โอเคจานก็ประมาณ30 40 บาท
45 บาท
15 บาท
มัน30,000 ดองดองละ15 บาทก็45 บาท
เสร็จก็มาพักผ่อนนอนกันจนเที่ยง
ในตลาด
เย็นก็ออกไปเดิน
ออกไปเดินแล้วระหว่างที่กินก็ซื้อขนมปังซื้ออะไรไปเยอะแยะหมดนะฮะมีอะไรติดตัวตลอด
อืม ก็ถือว่า
อ่า
ตอนเย็นก็ไปกิน เหลา
ตอนเย็นนี่กินเหลาเพราะว่าอันนี้ ผมรู้ว่าถ้าโจ้มาเนี่ยมันต้องพิเศษที่สุด
อืม
ผมก็เลยดูว่าอะไรที่พิเศษสำหรับซาปาเขาบอกนี่เลย ต้องไปกินเหลาเราก็นึกภาพเหลาเป็นไงนึกภาพไม่ออก
อืม
ก็เลยไปดูในเว็บไซต์เอามาอ๋อเขาบอกว่า มันเป็นผักเยอะมากแล้วมีให้เลือกปลาแซลมอนเนื้อม้าหลายๆอย่างเลือกเอา ตอนที่ดูมาเนี่ยมันหัวละประมาณสัก300 350 นะ ก็โอเค ตรง center มันก็รู้แล้วว่าตรงนั้น แต่ จะกินร้านไหนดีเขาก็มี guideline มาว่า
ก็เราไปเดิน survey ก่อนตอนกลางวัน
เดิน survey ก่อนตอนกลางวันเดิน survey ก่อนตอนคืนเนี่ยหมายถึงว่าจะนั่งเข้าไปร้านแล้วจะกินร้านไหนดี
ต้องมีสูตร
ต้องมีสูตรก็ให้ guideline มาว่า ดูที่เป็นคนเวียดนั่งเยอะๆแนวโน้มว่าจะอร่อย
อืม อ่าแล้วราคาถูก
ก็ มันไม่ถูกราคาพอกัน
อืม
เพราะว่าเขาให้ guideline มาก็โอเคเข้าไปกินเนี่ยมันมี ทั้งตั้งแต่400,000 ดอง500,000 ดอง600,000 ดอง ใช่ไหม
อืม
ผมก็เลือก500,000 ดองอย่างรวมทุกอย่าง
ตอนแรกก็นึกว่าน้อยๆเราก็นึกว่า
เยอะมากเขากินกัน5 คนเรากิน2 คน
เออ
ท่านโจ้สั่งเลยเนื้อสดสดสีแดงๆ เนื้อม้าครับ แต่อร่อย แต่มันมีไก่มีอะไรนิดๆหน่อยๆเองไม่เยอะไม่เยอะ
เนื้อมัน ไก่ คือถ้าผมดูคือไก่เอามาเป็นกระดูกไว้เวลาต้มน้ำซุปมันจะออก
กระดูก แต่เราสั่งรวมมันน่าจะมีปลามีอะไรหลายๆอย่าง แต่น่าจะมีชิ้นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะผมว่ามีนะผมตักกินนะ
อืม
แต่ผักเยอะมากโอเคก็ถูกใจอะนะ ผมสั่งไป500,000คิดเป็นเงินไทยก็700ประมาณ750 บาท มื้อนั้นแล้วก็ เบียร์เราไม่สั่งนะ
เบียร์เราสั่ง
เบียร์ ไม่ได้สั่งเบียร์ ไม่ได้สั่งเรากินน้ำชา
เบียร์สั่งขวดหนึ่ง
เบียร์สั่งขวดหนึ่งอ่ะ
ใช่เบียร์ขวด
อ๋อเบียร์ขวดหนึ่ง แล้วกินน้ำชาครับ ก็โอเค
ก็ถือ
ก็เหมือนสุกี้บ้านเราอ่ะ
แต่ว่ามัน
แต่น้ำจิ้มอะไรไม่แซ่บ
นะน้ำซุปนี่
น้ำซุปอร่อยใช้ได้
ใช้ได้น้ำซุปนี่ถือว่าน้ำซุปถ้าดูแล้วเนี่ยเขาจะเอาเต้าหู้นี่ปั่น
ใช้ได้ใช้ได้ อืม อืมอืม
ลงเป็นซุป
ใช่
แล้วก็ เข้มข้นด้วยกระดูกไก่
กระดูกไก่ใช่ไหม
แล้วเอามาต้ม
อืม
แล้วก็โอเคเป็นซุปแบบชั้นเลิศเลย
อืม
นะฮะกินจิ้มเดี๋ยวไปลองทำดู
ลองทำดู
อืมแล้วก็กินเสร็จกลับบ้านปุ๊บนอน
นะ นอนคืนนั้นไม่ได้ไปไหนก็ไปกินที่เหลาแล้วกลับบ้านเพราะหมอกลงจัดมากหมอกกับไอหมอกไอน้ำอ่ะ
เพราะว่า เราสื่อภาษาเวียดไม่ได้
เขาก็พูดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้
จะไปร้อง เออแล้วก็จะร้องเพลงก็ไม่ได้
จะร้องเพลงก็ไม่ได้
จะไปคาราโอเกะก็ไม่ได้
อืม
ก็ต้องเที่ยวธรรมชาติแล้วตอนเช้ามาพาไปทริป
ทริปทัวร์
ทริปทัวร์
ทริปทัวร์ one day tour
ตอนนี้เป็นไงอยากจะโอ้อยากจะสัมภาษณ์
ก็ one day tour เนี่ยนะ
โอ้โห
ก็ถามมันโจ้แล้วเราจะเดินไปไอ้หลังตลาดหรือใกล้โรงแรมเนี่ยประมาณสักโล2 โลเนี่ยมันจะ Cat Village ก็หมู่บ้าน Cat ท่านโจ้ก็นึกว่าเอ๊ะเดี๋ยวแกจะเดินก็เลยอยากจะหาทัวร์ที่
ใกล้ๆ
ใกล้ๆแล้วนั่งรถไปดูตรงนั้นที่หนึ่งถ่ายรูปดูตรงนี้ที่หนึ่งไปดูรอบตลาดรอบชานเมืองเนี่ยสักกิโล2
โอ้
กิโลอย่างที่ผมไปทุกที่ก็ซื้อไอ้ city tour หรือ one day tour ก็ตามเนี่ยก็โอเคก็ไปได้อย่างละนิดอย่างละหน่อย แต่นี่ไม่รู้เขาพาไปไอ้ลาวชัยนาขั้นบันไดที่ท่านดูรูปในเว็บไซต์ที่ทำนาข้าวเขียวๆเป็นขั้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 นสวยมาก
อืมอันนี้ต้องมาเดือน
นะ ต้องมาเดือนสิงหากันยานาข้าวนั่นจะสวย
อ่า
เราก็ไปกับเขามันก็ไปที่เนี่ย ยังไม่ทัน
ค่าทิปเท่าไหร่บอก
เดี๋ยวเอายังไม่ทันจอดรถเลยพวกชาวมงชาวแมวทำ
ซื้อทิปมาเท่าไหร่
ซื้อทริปมา330นะ
อืม
แล้วไปเดินข้ามภูเขาแมวเมวมาช่วยกันพยุงช่วยอะไรขาพอ ข้ามเขาไป5 ลูกประมาณ2 กิโลดูน้ำตกดูอะไรเหนื่อยเกือบตายทั้งลากทั้งดึง
อ่า
พวกชาวเขามา
ถามว่าตอนที่ไปเนี่ยไม่เหนื่อยใช่ไหมตอนที่เดินลงเขาชมหมู่บ้านดูขนบธรรมเนียมประเพณีดูวัฒนธรรมดูการทำนาดู
ไม่เหนื่อย อันนั้นยังไม่เหนื่อย ยัง ก็คิดว่าแค่นั้น คิดว่าแค่นั้นแล้วจะเดินขึ้น
เดินเข้าโรงเรียนโดนแค่เนี้ยสบาย
อืม อืมสบาย
ชิวๆเดินมามันยังไม่เหนื่อยเหงื่อไม่ออกอากาศดีใช่ไหม
อืม
โอ้พอทริปที่แบบแวะกินข้าว
แวะกินข้าวเที่ยงบนดอย
แวะกินข้าวเที่ยงก่อน
แต่ข้าวเที่ยงก็ดีนะก็รวมอยู่
ให้ รวมอยู่ในทริป
ในทริป ก็มีปอเปี๊ยะทอดก็โอเคผัดผัก
แล้ว ผัดผักกาด
ผัดผักกาดแล้วก็ผัดผัก ผัดพริก
น้ำปลา
ไม่ใช่ผัดพริก หัวหอมหอมหอมหัวใหญ่อะผัดพริกหมู
มี
สามอย่าง
มีอยู่สามอย่างก็คือจะมีบอปีทอด แล้วก็กะหล่ำทอดน้ำปลา
ผัดผักกะหล่ำแล้วก็ผัดหมูผัดพริก
แล้วก็จะมี
หัวหอมหัวใหญ่
ไม่ใช่ ไอ้เต้าเจี้ยวเต้าหู้
เต้าหู้ ทอดก็สี่อย่างดิ
ทอดสี่อย่าง
สี่อย่างสี่อย่าง
นะครับก็ถือว่า
ถือว่าโอเคโอเค
โอเค นะไปถึงปุ๊บ ให้เราเดินกินเสร็จให้เราเดินขึ้นเขา
ให้เดินพิเศษเดิน นั่นนะ โจ้โจ้คิดว่าเขาจากนั้นอ่ะเขาอีกประมาณสี่ลูกอ่ะ
คิดว่า คิดว่าแค่ขึ้นไปแล้วขึ้น
โอ้โหขึ้นเขาลงห้วยแล้วมีแต่เลนมีแต่ดินโคลนสไลด์
ขึ้น ขึ้นเขา ขึ้นเขาผ่านห้วยขึ้นเขาลงห้วยขึ้นเขา
ผมไม่ได้จัดทริปอย่างนี้เลยผมเฉพาะดูในเมือง
ลุยป่าไผ่
อืม
บอกว่าทางนี่ไม่มีคำว่าแห้งมีแต่เปียกลื่น
มีแต่โคลน
แต่ผมดู สังเกตดูว่าไอ้คนม้งอ่ะ เขาใส่รองเท้าบูทเขาแบบมีลูกอยู่ข้างหลังเขาไม่
อืม
เขาแข็งแรงมากนะ
เนี่ยเขาคล่องตัวอยู่แล้วเขาวิ่งลงดอยสามสี่ดอย
แล้วก็เขาไม่ ลื่นเหมือนเราเลย
ไม่ลื่นเขามีเขาดูก่อนเหยียบก็มีหลักเหยียบ
เรานี่ลื่น แล้วก็เขาพยุงเรา2 ต่อ 1
ได้
ขึ้นเขาแต่ละที่
อ่า
นะเขามีอะไรข้างหลังด้วยมีตะกร้า
มีตะกร้าโจ้ก็ถามว่าเออเขามาต้อนรับนะเขามาต้อนรับก็เออ
ตอนแรกผมไม่รู้ว่า
ผมบอกข้างหลังก็ของที่จะขายเขาช่วยคุณเนี่ยเขาต้องขายของคุณ
ก็ตอนแรกผมไม่รู้ว่าไอ้ที่เข้ามา9คนนี่มาทำไม
อืม อืม
เรามี9คน
เรามี9 คน
แล้วเขาก็มี9คนด้วย
อืมอืม
อ๋อไอ้ที่9คนคือเอามาพยุงเรา ทั้งหมด
ฝรั่งมันไม่ไปยุง
อ๋อ
มีแต่เราอ่ะมันประกบสอง
ใช่ไหม ถ้าจะมาทริปแบบนี้ก็ต้อง
ก็ผมแนะนำให้
ออกกำลังกาย
ว่ามาก็ได้แต่กินข้าวเสร็จก็ขอขึ้นขอกลับเลยอย่าไปเดิน
นะเดินกลับ
เดินกลับบอกชี้กลับแล้วแมวมือไม่ต้องมาพยุงเพราะว่าเอาสรุปเลย
อืม
ข้ามเขาข้ามน้ำตกอะไร แล้วมาจุดสุดท้ายก็คือน้ำตกซึ่งมันจะเดินออกทางออกขึ้นรถแล้วก็ไกลเหมือนกัน
อ่า
ก็เขาบอก finish แล้วก็คือ อ่ะ เนี่ยครับต้องซื้อเนี่ยอันเนี้ย
400
ตอนแรก500,000 ดอง
อืม
750ผมคิดว่า50,000ผมก็เลยต่อเหลือประมาณ300ของโจ้200แล้วให้ทิปคนพวกนั้นไปคนละ100คนละเท่าไหร่ตกไปประมาณ800กว่าบาท ซื้อทัวร์ไป2คน660เสียค่าทิปไป800กว่า ได้ไอ้นี่มาคนละใบ เนี่ยฮะก็ยังไงทำไงได้ครับก็มาต่างประเทศบางทีมันก็เป็นอย่างเงี้ยแต่จริงๆถ้าเขาไม่ขายของแล้วกำหนด500นะผมก็ตั้งใจว่าคนให้คนละ200 200 200ของท่านโจ้ด้วยมันก็ติด700-800อยู่ดีอ่ะ
อืม
คนละ2คนผมตั้งใจว่าทีนี้ก็บังคับขายของแล้วอย่างเงินดองเรา เหลือไม่เยอะเพราะเราต้องตีตั๋วกลับ ก็เลยให้ไปแค่นั้นประมาณเกือบ800 บาท
อืมก็
คือรถกลับ
พอเราขึ้นรถกลับเสร็จเรียบร้อยต้องมาเดินกลับขึ้นเขาอีกนะกว่าจะมาขึ้นรถนี่ ทรมานไหม
<laughs> ทรมานมาก
อืม
เดี๋ยว
โอเคอ่ะทานข้าวก่อน
โอเค ทานข้าว